อรรถกถา อุทุมพริกสูตร อุทุมพริกสูตรเริ่มต้นว่า เอวัมเมสุตตัง ดังนี้ ในอุทุมพริกสูตรนั้น มีการพรรณนาตามลำดับบทดังต่อไปนี้ บทว่า ปริพาชโก หมายเอาชนะปริพาชก บทว่า อุทุมพริกายะ ปริพาชการาเม ได้แก่ ในอารามปริพาชก ในสำนักของนามอุทุมพริกาเทวี คำว่า สันทาโน เป็นชื่อของคฤหบดีนั้น คฤหบดีผู้นี้มีอานุภาพมาก เป็นยอดบุรุษในจำนวนอุบาสกห้าร้อยคน เป็นผู้แวดล้อมเที่ยวไป เป็นพระอนาคามีด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้สรรเสริญเขาในท่ามกลางมหาบริษัทว่า สันทานะคฤหบดี ประกอบด้วยองค์หกประการ มีความเชื่อมั่นในพระตถาคต ดำรงตนอยู่ในพระสัทธรรม องค์หกประการเป็นไฉน คือด้วยความเลื่อมใสไม่คลอนแคลนในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ด้วยอริยศีล ด้วยอริยญาณ ด้วยอริยวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย สันทานะคฤหบดี ประกอบด้วยองค์หกประการเหล่านี้แหล จึงชื่อว่า มีความเชื่อมั่นในพระตถาคต ดำรงตนอยู่ในพระสัทธรรม สันทานะคฤหบดีนั้น อธิษฐานองค์อุโบสถแต่เช้าตรู่แล้ว ในเวลาเช้า ก็ถวายทานแด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เมื่อพวกภิกษุไปวิหารแล้ว เกิดความรำคาญ เพราะเสียงรบกวนของเด็กเล็กและเด็กใหญ่ในบ้าน จึงออกไปด้วยคิดว่า จักฟังธรรมในสำนักพระศาสดา ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากกรุงราชคฤห์ตอนบ่าย บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า ทิวาทิวัสเสวะ ได้แก่ เวลาเลยเที่ยงไป ชื่อว่าเวลาบ่าย อธิบายว่า สันทานะคฤหบดีนั้นได้ออกไปในเวลาบ่าย คือพอเลยเที่ยงไป บทว่า ปฏิสัลลีโน ได้แก่ รวบรวมจิตจากอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นๆ หลีกเร้นอยู่ คือถึงความเป็นผู้มีจิต มีอารมณ์เป็นหนึ่ง ด้วยอำนาจแห่งความเสวยความยินดีในฌาน บทว่า มโนภาวะนิยานัง คือผู้ยังใจให้เจริญ ได้แก่ จิตของผู้ระลึกถึง กระทำไว้ในใจ ย่อมเป็นจิตอันปราศจากนิวรณ์ คือจิตฟูขึ้น เจริญขึ้น บททั้งหลายมีบทว่า อุณนาทินิยาเป็นต้น พึงทราบตามนัยยะโดยพิสดาร ในโปตถปาทสูตรนั่นแหละ บทว่า ยาวตา คือมีจำนวนเท่าใด บทว่า อยันเตสัง อันตโร ความว่า บรรดาสาวกเหล่านั้น สันธานคฤหบดีนี้ นับเนื่องอยู่ภายในสาวกเหล่านั้น หรือเป็นสาวกคนหนึ่ง ได้สดับว่า เหล่าสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เฉพาะคฤหัสถ์ซึ่งเป็นพระอนาคามี มีจำนวนห้าร้อยคน อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ นิโครธปริพาชกกล่าวว่า อยังเตสังอันตโร ดังนี้เป็นต้น หมายถึงเหล่าอุบาสกแต่ละคน มีบริวารคนละห้าร้อยคน นิโครธปริพาชก ปรารถนาการเข้ามาของคฤหบดีนั้น จึงกล่าวว่า อปังเปวะนามะ ดังนี้ ก็เหตุแห่งความปรารถนาได้กล่าวไว้แล้วในโปตถปาทสูตรนั่นแหละ บทว่า เอตทะโวจะ ได้แก่ สันธานะคฤหบดีกำลังเดินมา ได้กล่าวคำนี้ว่า อัญญาโขอิเม เป็นต้น เพราะตนได้สดับถ้อยคำของปริพาชกเหล่านั้นในระหว่างทางนั่นแหละ ในบทเหล่านั้น บทว่า อันติทิยา ความว่า ที่ชื่อว่าอัญญเดรัจฉี เพราะเป็นเดรัจฉีเหล่าอื่นด้วยการเห็นบ้าง มารยาบ้าง กิริยาบ้าง อาจาระบ้าง การอยู่บ้าง อิริยาบถบ้าง บทว่า สังคัมมะ สมาคัมมะ ได้แก่ ในสถานที่ วงเล็บ พวกปริพาชก วงเล็บปิด ไปมารวมกันนั่งเป็นกลุ่ม บทว่า อรัญเยวนปฐานิ ได้แก่ ราวไพรในป่า คือเสนาสนะที่ไกลพ้นจากเขตบ้าน เสนาสนะที่สงัด คือสถานที่อยู่ไกลห่างจากแดนของมนุษย์ บทว่า อัปปาสถานิ คือมีเสียงเบาบาง แม้แต่เสียงคนเดินทาง ซึ่งเดินทางผ่านไปใกล้ที่อยู่ บทว่า อัปปนิโคสานิ คือมีเสียงเบาๆ โดยไม่มีเสียงกึกก้อง บทว่า วีชนะวาตานิ คือปราศจากวาทะของคนผู้สัญจรไปในภายใน บทว่า มนุสราหะเสยยากานิ ได้แก่ สมควร คือเหมาะแก่การทำกรรมอันเร้นลับของมนุษย์ บทว่า ปฏิสัลลานะสารุปานิ ได้แก่ เหมาะแก่การอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้น สันธานะคฤหบดีจึงคิดว่า โอ้ พระศาสดาของเราเสพเสนาสนะเห็นป่านนี้ จึงประคองอัญชลีไว้เหนือศีรษะแล้ว นั่งเปล่งอุทานนี้ คำว่า เอวังวุตเต ความว่า เมื่อสันธานะคฤหบดีเปล่งอุทานอย่างนี้ นิโครธปริพาชกจึงคิดว่า คฤหบดีนี้ แม้นั่งในสำนักเรา ก็ยังชมเชยยกย่องพระศาสดาของตนองค์เดียว แต่ไม่สำคัญเราว่ามีอยู่ เราจะให้ความกำเริบที่เกิดขึ้นในคฤหบดีนั้นตกไปในเบื้องบนของพระสมณโคดม จึงได้กล่าวคำนี้กับสันธานะคฤหบดี คำว่า ยักเค เป็นนิบาต ใช้ในอรรถว่าทักท้วง บทว่า ชาเนยยสิ แปลว่าควรรู้ ควรเห็น บทว่า เกนะสมโนโคตโม สัลลปติ ความว่า พระสมณโคดมย่อมเจรจา พูด กล่าวกับใคร ด้วยเหตุไร มีคำอธิบายอย่างไร มีคำอธิบายว่า ผิว่า เหตุแห่งการเจรจาอะไรอะไรจะพึงมี หรือผิว่า ใครๆมีความต้องการเจรจา พึงไปสำนักพระสมณโคดม พึงเจรจาแต่ไม่มีเหตุ ใครๆก็ไม่ไปหาท่าน พระสมณโคดมนั้นจะเจรจากับใครเล่า เมื่อไม่ได้เจรจาก็จักบรรลือพระสีหนาทอย่างไรได้ บทว่า สากัจฉัง คือสนทนาร่วมกัน บทว่า ปัญญาเวยยติยัง ได้แก่ ความเป็นผู้ฉลาดในญาณ โดยอุตรนัย และปัจจุตระนัย บทว่า สุญญาคารตา คือหายไปแล้วในสุญญาคาร นิโครธปริพาชกแสดงว่า เพราะพระสมณโคดมได้บรรลุพระปัญญาเพียงนิดหน่อยที่โคนโพ เมื่อพระสมณโคดมพระองค์เดียวนั่งที่สุญญาคาร พระปัญญานั้นก็หายไป แต่ถ้าพระสมณโคดมนั้น พึงนั่งคลุกคลีด้วยหมู่คณะเหมือนเรา พระปัญญาของพระองค์ก็จะไม่พึงหายไป บทว่า อปริสาวัจโร ได้แก่ ไม่อาจเข้าไปสู่ที่ประชุมได้ เพราะไม่กล้า บทว่า นาลัง สัลปายะ คือไม่สามารถเจรจาปราศัยได้ บทว่า อันตะปันตาเนวะ ความว่า พระสมณโคดมกลัวต่อปัญหา ว่าใครๆพึงถามปัญหากับเรา ดังนี้ จึงเสพที่อันสงัดณภายในอย่างเดียว คือเสนาสนะอันสงัด บทว่า โคกานา ได้แก่ แม่โคมีตาบอดข้างเดียว ได้ยินว่า แม่โคบอดนั้น เที่ยววนเวียนเสพที่อันสงัดภายในเท่านั้น ได้สดับมาว่า แม่โคบอดนั้น แม้มุ่งหน้าไปราวป่า ก็ไม่สามารถไปได้ เพราะเป็นโคตาบอด ถามว่าเพราะเหตุไร ตอบว่า เพราะแม่โคบอดนั้นย่อมกลัวต่อใบไม้ กิ่งไม้ หรือหนามกระทบเอา ย่อมไม่สามารถจะอยู่เฉพาะหน้าฝูงโคได้ ถามว่าเพราะเหตุใด ตอบว่า เพราะแม่โคบอดนั้นย่อมกลัวต่อเขาโค หูโค หรือหางกระทบเอา ศัพท์ว่าอิงคะ เป็นนิบาต ใช้ในอรรถว่าทักท้วง บทว่า สังสาเทยามะ ได้แก่ เราพึงทำความเหยียดหยาม คือให้ถึงความกระอักกระอ่วนเท่านั้น ด้วยการถามปัญหาข้อหนึ่ง บทว่า ตุจฉะกุมภุวะนัง ได้แก่ วงเล็บ พึงบีบรัด วงเล็บปิด พระสมณโคดมนั้น เหมือนบุคคลบีบรัดหม้อเปล่าฉะนั้น บทว่า โอโรเทยามะ คือพึงบีบรัด จริงอยู่ หม้อที่เต็มแล้ว กลิ้งไปข้างโน้นข้างนี้ บุคคลบีบรัดไม่ได้ ส่วนหม้อที่เปล่า บุคคลจะสามารถพลิกกลับบีบรัดตามความชอบใจได้ ฉันใด นิโครธปริพาชกนี้ย่อมกล่าวว่า เราจักบีบรัดพระสมณโคดม เหมือนบีบรัดหม้อที่เปล่า โดยรอบด้าน ด้วยการบีบคั้นด้วยวาทะ เพราะพระองค์มีปัญญาถูกขจัดเสียแล้ว ปริพาชก เมื่อไม่เห็นวงพระนลาฏสีทองของพระศาสดา จึงแสดงกำลังของตนในที่ลับหลังพระทศพล คำรามเปล่าๆปรี้ๆ มีประการต่างๆ เหมือนบุตรคนจัณฑาลเสียดสีขัตติยกุมาร ซึ่งไม่ได้เจือปนโดยชาติ และเหมือนสุนัขจิ้งจอก เสียดสีพญาไกรสรสีหราชแท้ๆ ด้วยกำลังฉะนั้น แม้อุบาสกก็คิดว่า ปริพาชกผู้นี้ขู่ตะคอกเกินไป พยายามโดยไม่มีประโยชน์ เหมือนเหยียดเท้าไปเพื่อสัมผัสอเวจี เหยียดมือไปเพื่อจับภวัคคพรหมฉะนั้น ถ้าพระศาสดาของเราพึงมาสู่ที่นี้ พระองค์พึงลดธงคือมานะที่ปริพาชกนี้ยกขึ้นจนถึงภควะพรหมโดยฐานะทีเดียว แม้ผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงสดับการสนทนาปราศัยนั้น ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า อัสโสสิโขอิมัง กถาสัลลาปัง ดังนี้ บทว่า สุมาคทายะ ความว่า บุรุษคนใดคนหนึ่ง นั่งที่ฝั่งสระบกกรณีชื่อสุมาคทา ได้เห็นหมู่พวกอสูรกำลังเข้าไปยังภพอสูรทางก้านดอกบัว อาหารท่านเรียกว่า นิวาปะ ในคำว่า โมระนิวาเปนี้ อธิบายว่า ได้แก่สถานที่ที่บุคคลให้เหยื่อ พร้อมทั้งให้อภัยแก่นกยูง บทว่า อัปโภกาเส คือในสถานที่เป็นเนิน บทว่า อัสสาลปตา ได้แก่ ได้ประสบความยินดี คือประสบความโสมนัส บทว่า อัจฉาสยัง คือเป็นนิสัยแห่งมรรคชั้นสูง บทว่า อาทิพรหมจริยัง ได้แก่อริยมรรค กล่าวคือพรหมจรรย์ชั้นต้น นิโครธปริพาชกได้กล่าวดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสาวกที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนำแล้ว บำเพ็ญอริยมรรคอันเป็นอาทิพรหมจรรย์ด้วยอัธยาศัยแล้ว ถึงความปลอดโปร่ง ย่อมรู้เฉพาะด้วยการบรรลุพระอรหันต์ด้วยธรรมชื่ออะไร บทว่า วิปากถา ได้แก่ ที่ค้างอยู่ยังไม่จบ เพราะการมาของเราเป็นปัจจัย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยินยอมแบบพระสัพพัญญูว่า เธอจงกล่าวไปเถิด เราจะแสดงธรรมนั้นให้จบ ให้ถึงที่สุด บทว่า ทุชชานังโข ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับคำของปริพาชกแล้ว ทรงดำริว่า ปริพาชกนี้ย่อมถามถึงธรรมที่เราแสดงพระสาวก อันเป็นข้อปฏิบัติที่พระสาวกเหล่านั้นพึงบำเพ็ญ หากเราจะกล่าวธรรมนั้นแต่ต้นแก่เขา เขาจะไม่รู้ธรรมแม้ที่เรากล่าวแล้ว ก็ปริพาชกนี้เป็นผู้มีวาทะรังเกียจบาปด้วยความเพียร เอาเถอะ เราจะให้เขาถามปัญหาในวิสัยแห่งวาทะนั้นเท่านั้น แล้วจะแสดงความไม่มีประโยชน์แห่งลัทธิของสมณพราหมณ์เป็นอันมาก ครั้นแล้วจักพยากรณ์ปัญหานี้ในภายหลัง จึงตรัสว่า ทุชชานังโขเอตัง เป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า สเก อาจาริยเก คือไม่มีลัทธิอาจารย์ของตน บทว่า อธิเชคุเฉ คือในการเกลียดบาปด้วยความเพียร บทว่ากถังสันตา คือเป็นอย่างไร บทว่าตโปชิคุจฉา ได้แก่การเกลียดบาป คือการหน่ายบาปด้วยความเพียร บทว่า ปริปุณนา คือบริสุทธิ์แล้ว คำว่า กถังอปริปุณนา ได้แก่ เธอจงถามอย่างนี้ว่า ไม่บริสุทธิ์อย่างไร บทว่า ยัตระหินามะ คือโยนามะ บทว่า อัปปสัตเทกตวา ได้แก่ ให้ไม่มีเสียงดัง คือให้มีเสียงเบา ได้สดับว่า ปริพาชกนั้นคิดว่า พระสมณโคดมย่อมจะไม่บอกเพียงปัญหาข้อเดียว แม้การสนทนาปราศัยของพระสมณโคดมนั้นไม่มากนัก ก็ชนเหล่านี้ย่อมคล้อยตามและสรรเสริญพระสมณโคดมตั้งแต่ต้น เอาเถอะ เราจะทำชนเหล่านี้ให้เงียบเสียงพูดเสียเอง ปริพาชกได้ทำตามนั้นแล้ว ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า อัปปสัตเทกตวา เป็นต้น ในคำเป็นต้นว่า ตโปชิคุชวาทา ความว่าเรากล่าวการเกลียดบาปด้วยตบะ ย่อมยึดถือการเกลียดบาปด้วยตบะนั้น โดยความเป็นสาระ ด้วยใจบ้าง ย่อมแนบแน่นการเกลียดบาปด้วยตบะนั้น ประกอบความเพียรในการทรมานตนเอง ซึ่งมีประการต่างๆ แล้ว อยู่ด้วยกายบ้าง บทว่า ตปัสสี คืออาศัยตบะ คำว่า อเจลโกเป็นต้น พึงทราบโดยนัยยะพิสดารในสีหนาทสูตร บทว่า ตปัง สมาธิยติ ได้แก่ ยึดถือตบะมีความเป็นอเจลกะเป็นต้น คือถืออย่างมั่นคง บทว่า อัตตมโนโหติ ความว่า ปริพาชกดีใจว่า มีใครอื่นในตบะนี้เช่นเรา บทว่า ปริปุณณสังกัปโป ได้แก่ มีความดำริสิ้นสุดลงอย่างนี้ว่า เพียงนี้ก็พอ ก็คำนี้มาด้วยอำนาจแห่งพวกเดรัจฉี พึงแสดงแม้ด้วยสามารถการเกี่ยวข้องทางศาสนา จริงอยู่ คนบางคนสมาทานธุดงค์ เขาย่อมยินดีธุดงค์นั้นว่า คนอื่นใครเล่าจะทรงธุดงค์เช่นเรา ชื่อว่ามีความดำริบริบูรณ์แล้ว คำว่า ตปัสสิโน อุปกิเลโสโหติ ได้แก่ นี่คืออุปกิเลสของผู้มีตบะทั้งสองประการนั้น เราย่อมกล่าวว่า ตบะเป็นอุปกิเลสแก่บุคคลนั้น ด้วยเหตุเพียงเท่านั้น บทว่า อัตตานุกังเสสิ ได้แก่ ยกตน คือชูตนว่า ใครจะเป็นเช่นเรา บทว่า ปรังวัมเพติ ได้แก่ ขู่ คือดูหมิ่นคนอื่นว่า ผู้นี้ไม่เหมือนเรา บทว่า มัชฌติ คือมัวเมาด้วยความเมาคือมานะ บทว่า มัชฌติ ได้แก่ลืมสติ คือติดอยู่ ได้แก่ข้องอยู่ บทว่า มัทมาปัจฉติ ได้แก่ ถึงความมัวเมาว่า สิ่งนี้เท่านั้นเป็นสาระ ปริพาชกนี้ แม้บวชในศาสนาแล้ว เป็นผู้มีธุดงค์บริสุทธิ์ ไม่ใช่มีกรรมฐานบริสุทธิ์ ย่อมยึดถือธุดงค์เท่านั้น โดยความเป็นสาระ เหมือนยึดถือพระอรหันต์ ในคำว่า ลาภสักการะสิโลกังนี้ มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ ชื่อว่าลาภ เพราะอาจว่าได้ปัจจัยสี่ ปัจจัยเหล่านั้นแหละที่ตกแต่งทำไว้อย่างดีได้มา ชื่อว่าสักการะ การกล่าวสรรเสริญ ชื่อว่าสิโลกะ บทว่า นิพพัตเตติ ความว่า ลาภเป็นอันมากย่อมเกิดขึ้น เพราะอาศัยความเป็นอเจลกเป็นต้น หรือการทำสมาทานธุดงค์ของเขา เพราะฉะนั้น ปริพาชกจึงกล่าวว่า นิพพัตเตติ ดังนี้ คำที่เหลือในที่นี้ พึงทราบด้วยอำนาจแห่งผู้มีตบะทั้งสองประเภท โดยนัยยะที่กล่าวไว้ครั้งก่อนนั่นแหละ บทว่า โวทาสมาปัจฉติ ได้แก่ถึงสองส่วน คือทำเป็นสองส่วน บทว่า ขมติ คือชอบใจ บทว่า นักขมติ คือไม่ชอบใจ บทว่า สาเปกโขปชหติ ได้แก่ ผู้มีความอยากย่อมละ ถามว่าอย่างไร ตอบว่า ตอนเช้าเขาบริโภคนม ทีนั้นทายกได้นำเนื้อไปให้เขาอีก เขามีความคิดอย่างนี้ว่า บัดนี้เมื่อไรเราจะได้อย่างนี้อีก ถ้ารู้อย่างนี้ เราจะไม่ควรบริโภคนมตอนเช้า เราสามารถทำอะไรได้ จึงมุ่งสละเหมือนการสละชีวิต ด้วยการกล่าวว่าไปเถิด ท่านผู้เจริญ ท่านนั่นแหละจงบริโภค บทว่า คทิโต คือกำหนัดแล้ว บทว่า มุจฉิโต ได้แก่หลงลืมแล้ว เพราะความอยากมีกำลัง คือเป็นผู้มีสติหลงลืม บทว่า อัจฉาปันโน คือข้องอยู่ในอามิตร ไม่ทำแม้เพียงการเชื้อเชิญโดยธรรมว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ท่านจักบริโภค กระทำให้เป็นคำใหญ่ๆ บทว่า อนาทีนววสาวี คือไม่เห็นแม้เพียงโทษ การรู้จักประมาณชื่อว่า นิสรณะ ในคำว่า อนิสรณะปัญโยนี้ เขาไม่ทำแม้เพียงการพิจารณาและการบริโภค บทว่า ลาภสักการะ สิโลกะ นิกันติเหตุ คือเพราะเหตุแห่งความอยากในลาภเป็นต้น บทว่า สังภเขติ แปลว่าเคี้ยวกิน บทว่า อัสนีวิจักกัง คือมีสันฐานคมเหมือนสายฟ้า มีคำอธิบายว่า ปลายฟันของบุคคลนี้ คมประดุจสายฟ้า มิใช่จะไม่บริโภคพืชอะไรในบรรดาพืชอันเกิดแต่รากเป็นต้น ก็เมื่อเป็นเช่นนั้น ชนทั้งหลายย่อมรู้จักเขาว่าเป็นสมณะ ด้วยการตู่ว่าเป็นสมณะ เขาย่อมรุกราน คือดูหมิ่นด้วยอาการอย่างนี้ ข้อนี้มาด้วยอำนาจพวกเดรัจฉี แต่ด้วยอำนาจพระภิกษุในข้อนี้มีคำอธิบายประกอบดังต่อไปนี้ว่า ภิกษุนี้ตนเองได้ทรงธุดงค์ เขาย่อมรุกรานผู้อื่นอย่างนี้ว่า ชนเหล่านี้จะชื่อว่าเป็นสมณะได้อย่างไร แต่กล่าวว่า พวกเราเป็นสมณะ ดังนี้ แม้คุณเพียงธุดงค์ก็ไม่มี คนเหล่านี้เมื่อแสวงหาอาหาร มีอุเทสภัตเป็นต้น ชื่อว่ามักมากด้วยปัจจัยเที่ยวไป